uli hoeneß อดีตนักฟุตบอล และอดีตประธานสโมสร FC Bayern Munich เป็นที่รู้จักจากเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าจดจำมากมาย ทั้งในด้านอาชีพนักกีฬา การบริหาร และชีวิตส่วนตัว เรื่องที่โดดเด่นรวมถึง ความสำเร็จในบทบาทผู้บริหาร หลังจากที่อาชีพนักฟุตบอลของเขาสิ้นสุดลงอย่างรวดเร็วเนื่องจากอาการบาดเจ็บ เฮอร์เนสก็ก้าวเข้าสู่บทบาทผู้จัดการทั่วไป หรือ General Manager และต่อมาเป็นประธานสโมสร FC Bayern Munich ตลอดระยะเวลาที่เขานำสโมสร Bayern Munich ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ คว้าแชมป์ลีกเยอรมนี DFB Pokal และ UEFA Champions League หลายรายการ เขามีส่วนสำคัญในการเปลี่ยนแปลงสโมสร จากทีมที่ประสบความสำเร็จในประเทศ ให้กลายเป็นสโมสรชั้นนำระดับโลก รวมถึงการสร้างสนามเหย้าแห่งใหม่ Allianz Arena การให้ความช่วยเหลือสโมสรคู่แข่ง มีเรื่องราวที่น่าสนใจว่า เฮอร์เนสเคยให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่สโมสรคู่แข่งในประเทศเยอรมนี เช่น โบรุสเซียดอร์ทมุนด์และแซงต์เปาลี ในช่วงที่สโมสรเหล่านั้นประสบปัญหาทางการเงิน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมีน้ำใจและความรับผิดชอบต่อวงการฟุตบอลเยอรมนีโดยรวม การรอดชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบินตก ในปี 1982 เฮอร์เนสเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากอุบัติเหตุเครื่องบินเล็กตก โดยเขาได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย เนื่องจากเขาหลับอยู่ที่ส่วนท้ายของเครื่องบิน เรื่องราวส่วนตัวและการติดคุก ชีวิตส่วนตัวของเขาก็เป็นที่กล่าวขวัญเช่นกัน โดยเฉพาะกรณีที่เขาถูกดำเนินคดีและรับโทษจำคุก ในข้อหาหลีกเลี่ยงภาษีในปี 2014 อย่างไรก็ตาม แฟนบอลบาเยิร์นจำนวนมากยังคงให้การสนับสนุนเขาอย่างไม่เสื่อมคลาย และเขาก็กลับมารับตำแหน่งที่ปรึกษา และกลับมาเป็นประธานสโมสรอีกครั้ง หลังได้รับการปล่อยตัว เรื่องราวเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงบุคลิกที่แข็งแกร่ง ความทุ่มเทอย่างเต็มที่ให้กับสโมสร ความเป็นผู้นำ และการผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิต